ประวัติความเป็นมา วิสาหกิจชุมชนผู้ผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียง หมู่ สิบ ตำบลหนองโพรง อำเภอศรีมหาโพธิ์ จังหวัดปราจีนบุรี จัดตั้งเมื่อ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เพื่อรวมกลุ่มเกษตรกรจำหน่ายมะม่วงผลสด มีพื้นที่เกษตรจำนวน หนึ่งพันหกร้อย ไร่ สมาชิกจำนวน สามสิบเอ็ด ราย ดำเนินกิจกรรมภายใต้วิสัยทัศน์ที่ว่า สร้างคุณภาพผลผลิต ใกล้ชิดเกษตรกร โดยมีนายสงครามธรรมะ เป็นประธานวิสาหกิจชุมชน บทบาทของนักสื่อสารสังคมอำเภอศรีมหาโพธิ์ คือการรวบรวมเรื่องราวการพัฒนาชุมชน มาถ่ายทอดประชาสัมพันธ์ สร้างสรรค์คอนเทนต์ให้โดนใจ รวมถึงการใช้ความสามารถในด้านเทคโนโลยี มาช่วยชาวบ้านในการส่งเสริมอาชีพ สร้างรายได้ เกิดการบูรณาการระหว่างภาคีเครือข่าย ในการสร้างภาพลักษณ์ อัตลักษณ์ เป็นพลังสังคม เพื่อแก้ไขปัญหาความยากจนอย่างยั่งยืน ผลสำเร็จของวิสาหกิจชุมชน ผู้ผลิตมะม่วงนอกฤดูบ้านมาบเหียง เป็นการใช้กลยุทธ์การขยายธุรกิจในแนวดิ่ง คือการขยายหรือควบรวมธุรกิจแบบครอบคลุมตั้งแต่ต้นน้ำถึงปลายน้ำ ต้นน้ำคือชุมชนเป็นเจ้าของแหล่งวัตถุดิบเอง มีการรวมกลุ่มวิสาหกิจ และมีการบริหารจัดการเงินทุนจากการร่วมหุ้นของสมาชิก มีฐานการเรียนรู้การผลิตและการลดต้นทุน กลางน้ำคือการแต่งตั้งคณะทำงาน ให้เข้ามาผลักดันให้เกิดการบันทึกตกลงรับทราบและพัฒนาร่วมกัน หน่วยงานต่างๆเข้ามาส่งเสริมองค์ความรู้ พัฒนาแปรรูปสินค้า บรรจุภัณฑ์ เพื่อเพิ่มมูลค่ามาตรฐานให้กับสินค้า มีการทำ Zero Waste คือการนำเศษไม้จากการตัดแต่งกิ่งมะม่วง มาทำเป็นถ่านอัดแท่งโดยใช้เตาถ่านไบโอชา และยังมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ชิ้นใหม่ เป็นถ่านไบโอดูดกลิ่น เพื่อสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าอีกด้วย ปลายน้ำคือมีการเชื่อมโยงส่งออกตลาดต่างประเทศถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ตลาดในประเทศไทย สามสิบเป เปอร์เซ็นต์ ตลาดออนไลน์และพรีออเดอร์ แปดเปอร์เซ็นต์ ส่วนอีก สองเปอร์เซ็นต์ ที่เหลือได้จากการที่เรานำสินค้ามาแปรรูป และสิ่งสำคัญที่สุด คือการได้กระจายรายได้สู่ชุมชน มีการจ้างงาน รวมสินค้ามาให้กับกลุ่มได้ขาย มีการจัดงานเทศกาลกินมะม่วง และพัฒนาศูนย์เรียนรู้วิสาหกิจ เพื่อให้หน่วยงานต่างๆ ได้เข้ามาศึกษาดูงาน และเป็นการส่งเสริมการท่องเที่ยวชุมชนอีกด้วย ซึ่งปัจจุบันนักสื่อสารได้ทำช่องทางการขายไว้หลากหลายช่องทาง อาทิเช่น เพจ เฟซบุ๊ก มะม่วงน้ำดอกไม้ปราจีนแมงโก้แลนด์ปราจีนบุรี เพจ เฟซบุ๊ก แมงโก้แลนด์ฟิชชิ่งสเตชัน สถานีตกปลาแมงโก้แลนด์ เพจ เฟซบุ๊ก ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านมาบเหียง ช่อง YouTube ศูนย์เรียนรู้ชุมชนบ้านมาบเหียง นักสื่อสารสังคมอำเภอศรีมหาโพธิ์ หวังเป็นอย่างยิ่งว่าจะช่วยสนับสนุนชุมชน เครือข่ายองค์กรชุมชน ผู้นำชุมชน ตลอดจนคนรุ่นใหม่ ได้นำเรื่องราวดีๆจากชุมชนมาเผยแพร่สู่สื่อสาธารณะ เพื่อเป็นการเรียนรู้ ขยายการพัฒนาไปสู่ชุมชน หรือพื้นที่อื่นๆ รวมทั้งนำต้นแบบการพัฒนาเหล่านี้ไปสู่การจัดทำนโยบายสาธารณะ เพื่อสร้างความเปลี่ยนแปลงให้เกิดขึ้นในสังคมไทยต่อไป